เบิ่งจ้ะพี่น้อง หลายขนาดเนาะเฒ่าเนาะ
ยอด มาแล้ว ไข่ใหญ่
บ่ได้งัดบ่
ๆไม่ได้งัดเลยนี่ เอา นานๆจะได้เก็บสักที ในที่สุด
ผลงานเด้อจ้ะพี่น้องเต็มตะกร้าเนาะเฒ่าเนาะ
จ้าหมานขนาดเลย
นี่จ้ะพี่น้องหมานคักขนาดจ้ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล เนี่ยเด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุสุคนจ้าทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้าพี่น้องจ้า เนี่ย เห็นทางพี่น้องทางของท่อมนะจ้าเพิ่นเก็บเนาะบ่ต้องเนาะ
จ้า
ก็เลยพากันมายามมึงจ้ะ เห็ดสองไข่เลยจ้ะพี่น้อง
นุ่นไข่นุ่นข้างบน
แม่นบ่ ต้อม
สวัสดีครับสวัสดีวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้า เดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องนี่ ห่างเหินจากคลิปไปนาน กำลังกำลังไป ปั่นวิวใน Facebook คลิปเดียวเนาะเราลง
จ้ะ อืมเก็บแล้วเถอะ
นานๆจะได้เก็บสักที
จะได้เห็นคือเพื่อนบ่ติ
จ้ะ สวยๆจ้ะ
อืมเก็บแล้ว
นางโง่ขาวเด้อพี่น้องเด้อ สวยๆจ้ะ
จ้ะ กำลังออกเนาะเถ่าเนาะ
ที่เห็นก็เห็นที่ไม่เห็นก็ไม่เห็นเนาะ
จ้ะ อืม
นี่ดอกน้อย
เอาไว้ก่อน
สวยๆจ้ะ
ไปทางไหนก่อนคะ ไข่ไข่อะ นี่จ้ะ เอา
สวยจ้ะ
จักดอกเถอะ
สามสี่ดอก
สามบ่
โอเค
เอ๊ เอาทางไหนก่อนเถอะ เก็บจ้ะ ปด อีกไข่จ้ะพี่น้อง
งูขาวล้วนๆพี่น้อง
จ้ะพี่น้อง อันดีเลี้ยงแถวเลยค่ะเอ๊ะเห็นหน้าปกเลยครับ เก็บไปจ้ะ
ในที่สุด เราก็ได้เก็บแล้วจ้า
เห็นแต่เพื่อนเก็บเนาะ
จ้า
ทางพี่เชิด
สวยๆเลย
สาวนิด นี่จ้ะ
โอ้ขาว
จ้ะพี่น้อง โอ้ไข่บางใหญ่เลยจ้ะปอดไข่ไดโนเสาร์เนาะท่านเนาะ
อะไร
เมียงจะไข่ใหญ่ขนาดนี้บ่ อยู่ไข่เดียวเนาะท่านเนาะ
พี่ชายโทรบอก ที่ประทิว ไอ้ที่ชุมพรแต่แถวประทิวออก
ไข่บางใหญ่ ออกหลายคือกันนี่แหละทางครัวได้เนาะ เดี๋ยวพี่น้อง บานหมดเลยบานเอามาแต่เฮ็ดบ่ออกเนาะท่านเนาะ ฝนก็ตกแท้ตกว่าได้จ้ะ เอาเก็บเท่าเลย ไข่บ้างใหญ่
สวยๆจ้ะ
ไป ตัวนี้
หมดกิน
มดกินหรือหอยกินเท่า
มดมด
มดก็กินเป็นบอก เบิกจ้ะพี่น้องเสียดายขนาดเลย โดนฝน บานหมดเลย ฝนแถวบ่อต้อมบ่จ้ะ เก็บแล้ว
ที่สวยเลย
จ้ะพี่น้อง ไข่ใหญ่เลย เฮ้ยมีแต่ไข่ใหญ่เนาะ
อย่างนี้ดิ มีแต่ไข่ใหญ่อย่างนี้ดิ สองดอก
เจออีกแล้วจ้ะ
ในสองดอก
นี่แหละเท่า สองไข่นี่แหละ
ไม่เห็น สวยๆจ้ะ
จ้ะพี่น้อง มันสามดอกจ้ะ ทางบอกต้มยืน เมื่อยเป็นควร เอาเก็บมาแล้ว
สวยๆจ้ะ
มา
ขาถูกฝนอย่างนั้นเนาะ
จ้ะ ฝนตกเทตกว่าเด้อจ้ะพี่น้อง เอาหักแล้วก็อย่าทับมา
ผักเนาะ
ขาเครือเนาะ
ขออนุญาตได้พี่น้องเด้อ ขาเครือ โอ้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  อ้าวอ้าวไปสนุก อ้าวถนอม มาต้มเห็นมาแล้วข้างล่างนู่น เป็นใหญ่ๆ
อันนี้ไว้ก่อนบ่
เอาไว้เอาไว้ไป
ป๊าดเฮ็ดเดี๋ยวเขาจะไปหาเจ้าได้ละเท้า
นี่นี่นี่ไม่ต้องมา
ขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง อ่ะซูมมา ที่อีดอกมันเนี่ย
ทำแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้พี่พี่พี่ ไกลขนาดโอ้โห ตักเพียงดึงอยู่
หัวจะทิ่มแล้ว นี่
แค่นี้มาเท่า งามๆเนาะ
นู่นนู่นมีไข่นะ
ให้ได้เจ้าได้
สองไข่
เก็บไป
อือ
ระวังหัวทิ่มนะเท่าเว้ย
หมูจะทิ่มมาทีนี่
เอาลงมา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 ลงมา
เอาหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน สวยๆจ้ะ ไปดูจุ่มนั้นประมาณสามสิบกว่าดอกพี่น้อง
แม่นบ่ไปไปไปเบิ่งกันพี่น้อง บอกตอนมามาเบิ่งกันมาซะนะ โอ้ยคนน่ะ ไข่ห้าวกับปั้นเนี่ย ฮอดอยู่บ่เท่า
หวายทำไมถึงฮอดล่ะ นี่ เป็นแถวไปนี่ นู่นเห็นไหม นู่นเราขึ้นไปบนนู่นทะลุ
โอ้แม่นเลยจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ
นู่นขึ้นไปนู่น
เดี๋ยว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 
นี่
พุ่นแม่นหมดเลยนะบ่ต้อมพุ่นนี่จ้ะพี่น้อง มึง ไข่อันนี้ก็ยังพุ่น แม่นหมดเลยจ้ะ
นี่นะ นี่นะ นี่นะ
ยี่สิบกว่าดอกนะมั้ง ไปไปมาเก็บก่อนเถอะ
เห็นไหมนี่โอ้ลงไปข้างล่างผม
ว่าแต่หมดจ้ะพี่น้อง
นี่นี่ นี่ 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 นี่
โอ้ ยาวเลย โอ้หมดกัดควายเท่า
เห็นไหมนี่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  มามาเอานี่ลงแต่ลูก
เก็บแล้ว
แต่ลุงไม่เชื่อว่าเยอะ
เป็นแถวเลยจ้ะพี่น้อง
อืม อืม
ประมาณจักเม็ดนะ
ฮะ
สี่เม็ดได้ไหมความยาวที่เห็ดละโงกออก
ว่าตัวประมาณนั้นแหละสามสี่เมตรนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อบ่ต้อง ให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งก่อนนี่จ้ะ ขึ้นมาเมื่อกี้นี่ผู้ ผู้อยู่ข้างล่างไปจ้ะ พูดนะ มันตื่น
นับ
กำลังออกนะจ๊ะเนาะ
นับเด้อพี่น้องเด้อ นับช่วยปลาต้อมเนี่ยเอาจักดอก
มาเลยไป
ไปทางล่างก่อน
ปวดหัวข้างลบไปจ้ะ ก่อนเถอะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง ได้ขนาดนั้นเถอะเนาะ
สุดยอด มาแล้ว พี่น้อง เอฟ ซี ช่วยไปติดตามคลิปเดียว ใน Facebook หน่อยเด้อพี่น้องเนาะ มาสลง
จ้า
เป็นกำลังใจเราทั้งสองคนในคลิปเดียว
โอ้
เต็ม
ข้างในก็ยังได้จ้ะพี่น้อง ยังมาทำหมดได้จ้ะ
เห็นไหม
เห็น
เดี๋ยวต้องค่อยไปตัด ข้างนอกแล้วสลง
จ้ะ
มา
เบิกจ้ะพี่น้อง
มาเร็ว ตัดแต่งพอสวยเนาะสลงเนาะ
จ้ะ
นี่ดอกสลง
ย่านแต่บริเก็บหัวคอยกันนะ
น้อยไม่ใช่นั่นแหละ จิ้มเอาจิ้มเอาเลยละ
มาตัวพี่มาเนี่ย โอเค นึกจะพี่น้องเม่นความเราอีหลีแท้ๆคนนะ
เห็นไหม
เดี๋ยวได้ เอาเอาเก็บเถอะ
อืม บังไข่ดิ
ใส่งามๆไม่ได้เนาะ
ไข่ใหญ่
เบิกจ้ะพี่น้อง
ไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่
บริงัดบ่
ไม่ได้งัดเลยนี่ บิดเอา อืมสวยๆจ้ะเต็มไม้เต็มมือแล้ว
ใส่ตะกร้าก็เถอะ
อืม เห็นป่ะ
เห็น
เห็นไหม ไข่ใหญ่ๆ เอาไข่ใหญ่ๆ เอาไข่ใหญ่ๆ
เบิกจ้ะพี่น้อง
ว้ายหมูเดียว
ไป
เกือบเต็มตา
เบิ่งจ้ะพี่น้องใหญ่หลายจนล้มกึ่งดึงอยู่แล้วเท่าเนาะ
อืม เจ็บกว่า
นานๆจึงได้กินเบิ่งเจ้า <laughs> พี่น้องจ้าเบิ่งเนาะนี่ เบิ่งขาก็จะ อย่างเท่าคือฮักหมดอ่ะ
โอ้ เพิ่นหักจริงไหม
ถึกฝนได้นี่สาวลุงวะเนาะ เบิ่งจ้ะ
เบิ่งขาดิโอ้แป่งครึ่งเถอะ
เบิ่งจ้ะยังดอกงามอยู่
เอาหมดได้พี่น้องเลย เอาให้ เอาหมดเลย อืมสวยๆจ้ะ
ไป
คิดว่าจะ
จากแล้ว จ้ะพี่น้อง
เจออีกแล้ว
จะใครเถอะ
หมู่ใหญ่ๆอีกแล้ว
โง่ใหญ่ปะเถอะ
หมู่ใหญ่อยู่
มาเอาตัวนี้ก่อน นี่จ้ะเห็ดละโงกเด้อจ้ะพี่น้องนี่
แต่เป็นใยอย่างงี้เห็ดระโงก ชัวร์ๆเพราะว่าต้องเคยมาเก็บเนาะ
จ้ะ อันน้อยเอาไว้ก่อนเด้อ
มา
เอาอันใหญ่กันก่อน น้อยก็เอาไว้ก่อนเดี๋ยว หมกปัวคัดมือ พุ่นจ้ะสั่นลงไปข้างล่างเลยจ้ะพี่น้อง
ไม่น้อยนะจ้าไข่นี่จ้า นี่
ตัวน้อยก็ยาวเด้อ เอาสามไข่เรียงกันนั่นแหละก่อน ที่เหลือก็ปิดไว้ก่อน
ไม่น้อยตัวลุงไหม
มา
อืม
โอ้ ใหญ่อยู่เลยเนาะ
อยู่ในดิน นี่ข้างล่างนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลงไปใกล้ก่อนเอา
คู่แฝด
มีไข่บ้างใหญ่เนาะ
ไข่ใหญ่ขนาดเลย
มันจะ
ไป
เต็มตะกร้าเลยเด้อจ้ะพี่น้อง สรุปผลงานเด้อจ้ะพี่น้องเต็มตะกร้าเนาะเถ่าเนาะ
จ้าหมานขนาดเลย
นี่จ้ะพี่น้องหมานค่าขนาดจ้ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลเลยนะครับ มีช่องทางการติดต่อ กดไลค์กดแชร์เนาะสลุงเนาะ
จ้ะ
Facebook YouTube TikTok เป็นชื่อบ่าวต้อมออนิวชาแนลทั้งสามทั้งสามอย่างเลยเนาะสลุงเนาะ
จ้า
ช่วยดันช่วยดันคลิปหน่อยพี่น้องเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนหน่อยเพราะห่างเหินจากคลิปไปนานแล้วสลุงเนาะ
จ้า
วันนี้บ่าวต้อมสาวลุงต้องขอตัวลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องขอบคุณหลายจ้า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้าบางจ้าพี่น้อง ที่ได้เมือกันแล้วเนาะบ่าวต้อมเนาะ
จ้าจ้า